ความโลภทำให้คนแตกกัน ทุกความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง หรือแม้แต่คนรัก ถ้าวันหนึ่งความโลภแทรกเข้ามา ทุกอย่างก็ไม่มีวันเหมือนเดิม คนที่เคยช่วยกันกลายเป็นศัตรู คนที่เคยหัวเราะด้วยกัน กลายเป็นคนที่ไม่อยากเห็นหน้า มันเริ่มจากนิดเดียว แค่อยากได้มากกว่าคนอื่น แล้วสุดท้ายมันก็กัดกินหัวใจ กลืนกินความไว้ใจ จนพังทั้งความรักทั้งมิตรภาพ เงินน่ะไม่ได้เปลี่ยนคน แต่มันแค่ทำให้เราเห็นธาตุแท้ของคนชัดขึ้น เพื่อนที่ทำธุรกิจด้วยกัน หักหลังกันเพราะเงิน ญาติพี่น้องที่รักกันดี กลายเป็นศัตรูเพราะเรื่องมรดก คู่รักบางคู่ไม่ได้เลิกเพราะหมดรัก แต่เพราะใครบางคนเริ่มมีความโลภอยากได้มากกว่า อยากมีมากกว่า อยากเหนือกว่า แล้วก็ลืมไปว่าความรักอ่ะไม่ได้ต้องการคนเก่งที่สุด แต่มันต้องการคนซื่อสัตย์ที่สุด ความโลภไม่ได้ทำให้รวย แต่ทำให้สูญเสียทุกอย่าง และสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ก็คือ ความรัก ความไว้ใจ และมิตรภาพ